สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางลาวทีวี ลาวสามัคคี แล้วก็สามัคคี วี ไอ พี แล้วก็ลาว วี ไอ พี นะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่น จากศูนย์ถึงเก้าคัดจะเหลืออยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็วันนี้ก็มาตามแนวทางใหม่กันเลยเนาะนะครับเมื่อวานนี้ก็ถือว่าสามัคคีแล้วก็สามัคคี วี ไอ พี หลุดนะครับเราไปเข้าลาว วี ไอ พี แล้วก็ตัวเจาะสามแปดตัวเน้นตรงๆนะครับ เรามาดูสามัคคีวันนี้นะครับ ลาวสามัคคีวันนี้ชุดวิน วันนี้เรียงเลยตัวเลข <coughs> สี่ห้าหก เจ็ดแปด ส่วนเลขเด่น สี่กับห้า สี่กับห้านะครับเน้นในที่เลขห้า เจาะให้สามชุดห้าหก ห้าเจ็ด แล้วก็ห้าแปด ครับใครชอบเลขสี่ก็จับที่เลขสี่ สี่หก สี่เจ็ด แล้วก็สี่แปด วันนี้แนวทางของผมไม่รู้เป็นไร <laughs> ได้เลขสี่กับเลขเจ็ดทั้งหมดเลยวันนี้ วันนี้ใครได้ลาวสตาร์บ้างวันนี้ลาวสตาร์สี่เจ็ด สี่เจ็ดเจ็ดสี่เนาะวันนี้ลาวสตาร์ เรามาดูสามตัวนะครับสามตัวผมจับให้ที่ สี่ห้าเจ็ด สี่ห้าเจ็ด แล้วก็ สี่ห้าศูนย์ คือศูนย์สี่ห้าก็ได้เนาะสี่ห้าเลขเด่นมาด้วยกันนะครับ ตัวที่เน้นให้ที่สุดก็คือห้าเจ็ด กับห้าเจ็ด กลับไปกันต่อที่สามัคคี วี ไอ พี ชุดวินวันนี้ผมให้ที่ ศูนย์หนึ่ง เก้าสี่สาม เลขเด่นได้ศูนย์กับหนึ่ง ตัวนี้ผมเน้นที่เลขศูนย์นะครับ ก็จะเป็น จับให้ศูนย์เก้า ศูนย์สาม แล้วก็ สามเก้า นะครับสามเก้า ส่วนสามตัวนะครับ ศูนย์สามเก้า หนึ่งสามเก้า ส่วนท่านใดไม่ชอบเลขศูนย์จับที่เลขหนึ่งนะครับ ก็เป็นหนึ่งก็เป็นหนึ่งเก้าหนึ่งสี่หนึ่งสาม นะครับหนึ่งเก้าหนึ่งสี่หนึ่งสาม ตัวที่ผมเน้นให้วันนี้ผมเน้นให้ที่ศูนย์เก้า สามตัวก็ชุดนี้เนาะ หรือเลขเด่นมาด้วยกันนะครับ กลับไปกันต่อ ลาว วี ไอ พี เก้าสี่ ศูนย์หนึ่ง สอง ไม่เก้ากับสี่เลขเด่น เน้นในที่เลขสี่ เจาะสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สามตัวนะครับ สามสี่ศูนย์ เก้าสี่ศูนย์ เน้นในที่ ก็กลับขอโทษขออภัยสมาชิก เอฟ ซี ทุกอีกครั้งนะครับ เสียงหลุดไปเนาะนะครับ แล้วก็มาทวนกันอีกรอบเนาะสามัคคีนะครับสามัคคี จุดวินสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับเลขเด่นสี่ห้านะครับเลขเด่นสี่ห้า เจาะไอห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดเน้นที่เลขห้านะครับสามตัวสี่ห้าเจ็ด แล้วก็สี่ห้าศูนย์นะครับสี่ห้าศูนย์ก็คือเลขเด่นมาด้วยกันเราจะเอาศูนย์ไปไว้ข้างหน้าก็ได้ศูนย์สี่ห้า แล้วก็เน้นในที่ห้าเจ็ดก็คือสี่ห้าเจ็ดนะครับ ครับต่อที่สามัคคี vip นะครับจุดวินศูนย์ หนึ่ง เก้า สี่ สาม เลขเด่นศูนย์ หนึ่งนะครับเน้นในที่เลขศูนย์จับที่ศูนย์ เก้า ศูนย์ สามแล้วก็สาม เก้านะครับ ส่วนใครชอบเลขหนึ่งจับที่เลขหนึ่งนะครับก็จะเป็นหนึ่งเก้า หนึ่งสี่ หนึ่งสามนะครับส่วนสามตัวจับให้ที่ศูนย์ สาม เก้าแล้วก็หนึ่ง สาม เก้านะครับ ส่วนลาว vip นะครับจุดวิน เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับเลขเด่นก็คือเก้ากับสี่เน้นที่เลขสี่ เจาะที่สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่งแล้วก็สี่ สองนะครับสามตัวก็สาม สี่ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ใครชอบเลขเก้าจับที่เลขเก้านะครับ หรือว่าไม่ต้องการที่ผมจับก็จับเอาในชุดวินนะครับ หรือว่าไม่ชอบชุดวินก็ลองเอาเลขเด่นของผมนะครับ ไปจับกับเลขที่ท่านชอบก็ได้นะครับสำหรับแนวทางนะครับ กับเมื่อวานนี้สามัคคีกับสามัคคี vip หลุดเนาะนะครับก็วันนี้ก็ขอให้เบาๆกันนะครับสำหรับแนวทางนะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ กับตอนนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนห้า พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ